สวัสดีค่ะ We Phoenix สาขางามวงศ์วานนะคะ อ่าวันนี้แอดมินจะพา คุณลูกค้าทุกท่านนะคะ มาชมบรรยากาศของ We Phoenix สาขางามวงศ์วานนะคะ ซึ่งแอดมินจะขอแจ้งว่า We Phoenix สาขางามวงศ์วานของเรานะคะ เปิดให้บริการตามปกตินะคะ ย้ำนะคะว่า We Phoenix สาขางามวงศ์วาน เปิดให้บริการตามปกตินะคะ We Phoenix นะคะ เปิดให้บริการตั้งแต่ สิบเอ็ด โมงถึง สอง ทุ่มนะคะ มีที่จอดรถรองรับลูกค้านะคะ จอดรถฟรี สอง ชั่วโมงแรกเลยนะคะ อ่า ค่าบริการสระซอยของ We Phoenix สาขางามวงศ์วานนะคะ อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ซึ่ง ช่างแต่ละคนของ We Phoenix สาขางามวงศ์วานนะคะล้วนแล้วมีประสบการณ์ ทุกๆคนเลยนะคะ อ่า We Phoenix สาขางามวงศ์วานนะคะ เราได้ใส่ใจเรื่องความปลอดภัยนะคะ เว้นระยะห่างนะคะ ในการต้อนรับลูกค้านะคะ ซึ่งตอนนี้ทางร้านก็ได้ร่วมมาตรการมาตรฐานเดียวกับทางรัฐบาลนะคะ ซึ่งไม่สามารถให้เพื่อนที่มากับลูกค้านั่งรอได้นะคะ เราจะรับเฉพาะลูกค้าที่มาใช้บริการเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเอดมินจะพาเข้าไปชมบรรยากาศภายในร้านนะคะว่า เป็นแบบไหนนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อ่า สวัสดีค่ะ นี่คือบรรยากาศภายในร้าน We Phoenix สาขางามวงศ์วานนะคะ อ่า เห็นไหมคะ เราจะรับลูกค้าให้นั่งเก้าอี้โดยเว้นระยะห่างนะคะ เราจะไม่รับลูกค้าซ้อนกันนะคะ ซึ่งทั้งลูกค้าและช่างภายใน We Phoenix นะคะ ก็จะสวมใส่แมสตลอดเวลานะคะ เพื่อความปลอดภัยนะคะ อืม เดี๋ยวเรามาดูอีกฝั่งหนึ่งนะคะ อืม อ่า ฝั่งนี้ก็มีค่ะ เห็นไหมคะ ลูกค้าทุกคนและช่างทุกคนนะคะ ที่มาใช้บริการภายใน We Phoenix สาขางามวงศ์วานนะคะ เราก็จะให้ทุกคนใส่แมสนะคะ ตลอดเวลานะคะ เรื่องเว้นระยะห่างทางร้านเราให้ความสำคัญเป็นอย่างมากนะคะ ซึ่งลูกค้าไว้วางใจได้เลยค่ะ อ่า สวัสดีนะคะ ช่างน้ำ สวัสดีค่ะ อืม We Phoenix สาขางามวงศ์วานนะคะ ก็จะมีช่างที่คอยให้บริการลูกค้าทั้งหมด หก ท่านด้วยกันนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจจะมาใช้บริการ เรียนเชิญเลยค่ะ เราเปิดให้บริการทุกวันนะคะ อ่า เดี๋ยวยังไงมีอะไรคืบหน้าแอดมินจะมาไลฟ์แจ้งให้ลูกค้าทุกคนได้ทราบนะคะ สำหรับ คลิปนี้ขอจบ เพียงเท่านี้ก่อนสวัสดีค่ะ